ขึ้นมาดูป่าหลังเขา สระเจ็ดลูกหลังเขา ตอนนี้น้ำเต็มสระทุกสระเลย ป่าก็โดนพระสางจนสะอาดเรียบร้อยหมดเลย เสียงเขียดเสียงอึ่งระงมมันเนี่ย นี่ใกล้ค่ำมันเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก5 โมงกับ6 โมงแหละ เนี่ยสระน้ำเนี่ยป่าหลังเขา ดูแล้วธรรมชาติมันเงียบสงบสงัด เป็นที่เหมาะวิเวกสำหรับคนที่ชอบสันโดษวิเวก มีป่าอุดมสมบูรณ์มาก ป่านี้เป็นป่าปลูกใหม่ ป่านี้เป็นป่าปลูกใหม่ ดูแล้วธรรมชาติสวยงามดี เลย เอามาอวดให้ลูกหลานสนใจวิเวกสำหรับชีวิตที่มันพอใจในสันโดษวิเวก เป็นป่าหลังเขา มันมีสระน้ำสถานที่นี้วิเวกเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ เป็นที่เหมาะสำหรับวิเวกภาวนา เนี่ยสระน้ำเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเป็นถนนเลาะริมเขาไปเรื่อยๆแล้วก็มีสระน้ำสระน้ำเนี่ยอยู่ร่องน้ำ ซึ่งขยายเป็นสระแต่ก่อนเป็นร่องน้ำเล็กๆนี่ขยายเป็นทางเดินเป็นที่วิเวกมีกุฏิพระอยู่ตามข้างเขาตามหลืบเขาไป ช่องเขาเนี่ยสางป่า จนโล่งไปหมดเลย พระกับโยมช่วยกันทำ วัดนี้เป็นวัดที่ เขียดอึ่งเยอะมาก อึ่งนี่เยอะมากเขียดเยอะมาก ฝนตกหนักอึ่งจะร้องลั่น ไกลเป็นกิโลกิโลเลยหลายกิโลยังได้ยินเสียงอึ่งร้อง นี่ธรรมชาติของมันของน้ำท่าป่าเขาสถานที่วิเวก มันมีที่ให้สัตว์ป่าได้อาศัย อยู่กับพระที่ชอบกรรมฐานชอบวิเวก ชีวิตหลังเขาเป็นที่สันโดษมากเงียบสงบสงัด ดูเนี่ยข้างบนจะเป็นกุฏิพระอยู่ สถานที่เนี่ย เป็นสัปปายะที่ดีมาก เลย เอามาถ่ายวิดีโอเล่น ให้ลูกหลานที่ ไม่เคยได้สัมผัส กับธรรมชาติภูพระธาตุยามหน้าฝน ที่มีธรรมชาติที่น่าดูเนี่ย ก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆโหนดไหมสระยาวไปนู่นลงไปสระ เจ็ดลูกนะมันสระเจ็ดลูกสระหลังเขาสระเจ็ดลูกมีต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่เต็มไปหมด ต้นตะเคียนทองกำลังงามเลย ต้นตะเคียนทองเนี่ยปลูกไว้เยอะมากหลังเขาเนี่ยมองแล้วเนี่ยเป็นสระน้ำไล่ๆไปเนี่ย มีกุฏิพระเนี่ย มีตำหรือตำเขาเนี่ยมีกุฏิพระอยู่เนี่ย มีกุฏิอยู่เนี่ย เรามองข้ามไปถึงกุฏิพระ เนี่ยต้นไม้มันบังๆอยู่ในกุฏิพระนะ ในฟากนู้นนะเขาเราฝั่งกันแต่ก็เป็นที่วัด มีคันคลองมีถนนทางเท้าทางนี้ขึ้นไปบนกุฏิพระที่หลืบอยู่ในหลืบป่านะ เนี่ยธรรมชาติที่มันน่าอยู่ ธรรมชาติป่าที่มันมีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่า เข้ามาอาศัย เราก็มาอาศัยอยู่กับธรรมชาติและมีสัตว์ป่า อยู่กันเป็นสุขดิเนี่ย น้ำหลังเขาเนี่ยไม่ใช่ดังละไม่ใช่หน้าเขาที่เป็นน้ำตกโดดพรึมก็พรึมไม่ใช่ อันนั้นมันส่วนหนึ่ง นี่มันเป็นนี่เป็นป่าหลังเขา หลังเขาคือมันอยู่ชั้นสอง ชั้นสามก็จะเป็นป่า ดงไปเลย เป็นป่าไม้เขตป่าสงวน อยู่ชั้นบนขึ้นไป ไอ้ชั้นนี้มันชั้นกลาง เนี่ยมันเป็นป่า เป็นป่าเป็นสระน้ำ เป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆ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 เนี่ยเห็นไหม มาอยู่นะข้างบนเนี่ย เป็นที่วิเวกสัพยะเหมาะมากธรรมชาติดีมาก เราวันนี้โชว์เท่านี้แหละเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระท่านทำความสะอาดไว้ กุฏิผมก็มีอยู่เนี่ยกุฏิเนี่ย ก็น่าอยู่ดีเหมือนกัน สำหรับคนที่ชอบวิเวก ไม่กลัวผีไม่กลัวความเงียบ ไม่กลัวความเหงา ไม่กลัวความว้าเหว ไม่กลัวความหดหู่ มันก็อยู่เป็นสุขดี แต่กลัวผีกลัวเหงากลัววิเวกกลัวความหดหู่ท้อแท้ มันก็ขึ้นมาอยู่ไม่ได้หรอกนะกุฏิทางนู้นนะ ทางเดินเข้าไปนะเลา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 ะ เนี่ยเป็นทาง ที่มันมีธรรมชาติอยู่กับ บริเวณนี้ด้วยคือสระน้ำน้ำเต็มเลยปีนี้น้ำเยอะมาก เยอะมากก็อยู่บนเขานี่แหละไม่ไปไหนหรอก เสียงเขียด เสียงอึ่งเลไล ตามเทือกเขาลำเนาไพร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของภิกษุหรือญาติโยมที่สนใจความวิเวก เนี่ยได้ยินเสียงมันร้องไหมจักจั่นเลไล อึ่งเขียด ร้องระงมดีเหมือนกัน เนี่ยมันมีบ่อน้ำ7 ลูกไล่ไปตามลำดับลดเป็นสัดส่วนไป แล้วมันก็จะเป็นน้ำซับ บ่อน้ำซับก็จะเป็นบ่อที่น้ำใสสะอาด แล้วก็จ่ายน้ำเนี่ยเอาไปใช้ข้างล่าง เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูบ่อน้ำซับสักหน่อยหนึ่ง มีกุฏิพระอยู่นี่หลังหนึ่ง ต้นโพเนี่ยพ่อปลูกไว้มีแท่นนั่ง เนี่ยต้นโพใหญ่นะเนี่ยมีต้นโพเล็ก ต้นโพใหญ่ที่เป็นต้นโพแม่มันตายไปในต้นโพลูกมัน เนี่ยนี่บ่อนี่บ่อน้ำซับใช่ไหมเนี่ยน้ำเขียวใสเนี่ย ให้ลูกหลานดูเนี่ยน้ำเนี่ยมันซึมหมด น้ำเนี่ยต้องอื่นขุ่นหมดแต่ตอนนี้ใสอยู่น้ำเนี่ยเราใช้ทั่ววัดเลย แต่ มันก็ไม่แห้งหรอกใช้เปิดมันก็ไม่แห้งหรอกก็เต็มมันอยู่อย่างนี้แหละ ให้ลูกหลานดู น้ำก็มีถนนลงไป วิ่งลงไปชั้นล่าง ชั้นสองชั้นสามไปข้างล่างแล้วนะ เนี่ยสถานที่วิเวก จริงต้องการให้ฟังเสียง จิ้งหรีด หรือว่าเรียกลิงเลไลจักจั่นเลไลมันร้องได้ยินเสียงเขียดอึ่งจักจั่นเลไลมันร้อง ในป่าเนี่ย นี่เป็นป่าที่น่าอยู่เป็นป่าปลูกที่เราปลูกเอาไว้ ที่เราทำเอาไว้ถึงพ่อสร้างเอาไว้นานไปแล้ว นี่มันก็ร่มรื่นแล้ว ต้นไม้สักนี่โอ้โหหน้า30ได้แล้วนี่ต้นประดู่นี่ที่เห็นนี่ต้นประดู่เป็นแถวเป็นแถวเนี่ย นี่ก็ตกหน้า10กว่าแล้วไอ้บางต้นก็หน้า20กว่าไปแล้ว ต้นประดู่ทั้งสูงเนี่ย